นี่เป็นบรรยากาศบริเวณชานชาลาในสถานีขนส่งหมอชิต2นะครับซึ่งเป็นจุดจอดรถโดยสารประจำทางครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีผู้โดยสารเดินทางไปนั่งรอนะครับเพื่อที่จะขึ้นรถเพื่อที่จะกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากนะครับ ถือว่ายังไม่มากเท่าที่ควรนักนะครับผู้ประกอบการรถทัวร์เขาบอกว่ามีการเตรียมความพร้อมแล้วครับจัดรถเสริมไว้รองรับกับจำนวนผู้โดยสารนะครับซึ่งเบื้องต้นเชื่อว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างอยู่ที่สถานีอย่างแน่นอนครับเนื่องจากว่าปริมาณรถที่มีอยู่เนี่ยคือมีมากกว่าจำนวนของผู้โดยสารครับ
ดูแล้วไม่น่าจะตกค้าง รถพอค่ะ <laughs> รถพอ คืออย่างนี้เพราะเดี๋ยวนี้มันมีทางเลือกเยอะหลายทางมันก็เลยแบบว่าผู้โดยสารก็เลยเลือกไปหลายทาง แล้วรถทางนี้ก็เตรียมกันพร้อมทุกอย่าง ก็อยากให้มีอย่างเงี้ยทุกวันเลย แต่มันไม่มี
เงียบใช่ไหม
<laughs> เงียบค่ะที่ผ่านมาเงียบมากค่ะ
ทางด้านนายอรรถวิทย์รักจำรูนครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.นะครับก็คาดการณ์แหละครับว่าวันนี้ จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่มากที่สุดครับเนื่องจากว่าเป็นวันสุดท้ายของการทำงานก่อนที่จะหยุดยาวก็คาดการณ์นะครับว่าจะมีผู้โดยสารเฉลี่ยกว่า 120,000 คนครับซึ่งบขส.ได้จัดรถโดยสารไม่ประจำทางประเภทรถเสริมไว้รองรับประมาณ 1,000 คันด้วยกันครับ ส่วนที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับตั้งแต่ช่วงเย็นเนี่ยมีประชาชนมารอใช้บริการเดินทางรถไฟกันอย่างคึกคักครับเนื่องจากว่าเป็นวันสุดท้ายของการทำงาน ปัญหาของผู้โดยสารก็คือตั๋วโดยสารเนี่ยถูกจองเต็มทุกเส้นทางนะครับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางจะต้องซื้อตั๋วไม่ระบุที่นั่งหรือว่าตั๋วยืนเท่านั้นครับอย่างเช่นเส้นทางกรุงเทพสุไหงโกลกบางคนเนี่ยต้องจูงลูกหลานแล้วก็เอาเสื่อติดตัวมาเพื่อที่จะปูรองนั่งครับเพราะว่าไม่ได้จองเอาไว้ล่วงหน้านะครับผู้โดยสารคนนี้ครับบอกว่าจะเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมกับลูกครับบอกว่าเลือกที่จะเดินทางโดยรถไฟเพราะว่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ว่าจองตั๋วไม่ทันนะครับก็เลยต้องซื้อตั๋วยืนแม้ว่าการเดินทางอาจจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงแต่ก็ต้องการจะกลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ครับ
ประจวบค่ะ
ประจวบใช้เวลาเดินทางนานไหมคะ
นานค่ะก็7-8 ชั่วโมง
ค่ะวันนี้คือไม่มีตั๋ว
ตั๋วยืนค่ะ
ยืนไปพร้อมน้อง
ค่ะ ไปค่ะ
แล้วมัน7-8 ชั่วโมงที่ยืนบ่อยนะคะ
ก็นั่งมั่งแล้วแต่เดินมั่ง
มาก
ค่ะ
เด็กกี่คน
ใช่
เพราะทำไมตัดสินใจ เดินทางวันนี้คะเพราะว่าอะไร
วันหยุดพอดีค่ะ
วันสุดท้ายของการทำงาน
ค่ะ
ได้หยุดกี่วันคะ
5 วันค่ะ
5 วันการเดินทางเป็นไงบ้างคะหมายถึงว่ามีปัญหาอะไรบ้างในการเดินทางที่เราเดินทางกลับบ้านวันนี้ตั๋วไม่มีอย่างเดียว
ตั๋วไม่มีอย่างเดียวค่ะ ยืนอย่างเดียว
ยืนอย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยการอำนวย
ค่ะ ไม่มี
ทางสายเหนือและสายตะวันออกเฉียงเหนือที่จะต้องผ่านสถานีรถไฟอยุธยาพบว่าปริมาณผู้โดยสารที่มาคอยรถไฟมีจำนวนมากค่ะ แต่เจ้าหน้าที่ก็คาดนะคะว่าตลอดวันนี้น่าจะมีผู้ใช้บริการรถไฟสายเหนือและอีสานเพิ่มมากขึ้นค่ะ ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่าการเดินทางโดยรถไฟปีนี้จำนวนผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นนะคะจากปีที่แล้ว เพราะว่าสายใต้สายเหนือเนี่ยก็จะต้องเข้มงวดเรื่องของการดูแลความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
การเดินทางโดยรถไฟทั้งระบบนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าพีคสูงสุดที่ประมาณ 105,000 คนนะครับซึ่งจำนวนนี้เนี่ยรวมกับตั๋วยืนแล้วนะครับสำหรับจำนวนที่นั่งเนี่ยมีทั้งสิ้น 98,497 ที่นั่งนะครับก็แบ่งเป็นผู้โดยสารขบวนรถปกติครับ 95,264 คนและขบวนรถเสริมพิเศษนะครับช่วยการโดยสารอีก 3,233 คนครับสำหรับเส้นทางที่มีผู้โดยสารหนาแน่นที่สุดนะครับก็คือสายใต้ 28,032 คนนะครับรองลงมาก็คือสายตะวันออกเฉียงเหนือครับ